สวัสดีครับพบกับบาสอีกแล้วนะครับ Suzuki เควินมอเตอร์นครสวรรค์นะครับวันนี้ครับบาสจะพามาชม Suzuki Carry Food Truck 2แบบ2ร้านนะครับเดี๋ยวบาสจะพามาดูนะครับโปรโมชั่นเหมือนกันเดี๋ยวเราจะมาดูกันเลยว่าแต่ละร้านมีจุดเด่นอะไรบ้างเชิญครับมาเลยนะครับ อย่างตัวร้านนี้นะครับเป็นตัวร้านขายเก่ารัดลูกค้า request มาว่าเคาน์เตอร์แบบเตี้ยนะครับมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเคาน์เตอร์แบบเตี้ยเพราะว่าลูกค้าจะนั่งขายแบบบนรถนะครับแล้วก็มีเคาน์เตอร์เก็บของตัวหนึ่งไฟ LED 4 ดวงบันได rack หลังคาเอาไว้เก็บของนะครับปูพื้นอลูมิเนียมตัวนี้สไลด์เข้าออกได้นะครับ นะฮะ สไลด์เข้าออกได้เอาไว้เก็บ นี่เก็บสไลด์เข้าออกได้นะครับ เวลาจะกลับบ้านก็ปิดกลับบ้านได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากๆนะครับอันนี้เป็นร้านขายของ ขายอะไรก็ได้ที่ลูกค้าคิดว่านั่งขายบนรถแนะนำให้ใช้เคาน์เตอร์แบบนี้ได้นะครับ จะเป็นเคาน์เตอร์ที่เตี้ยลงแต่ว่า ความกว้างจะกว้างขึ้นนะครับแล้วก็ปูพื้นอลูมิเนียมมีไฟ LED ให้ทั้งหมด4 ดวงนะครับเปิดปิดได้เลยส่วนเคาน์เตอร์ตัวนี้ก็ เอาไว้เก็บของนะครับ ตู้ไฟนะครับ ก็มีเบรกเกอร์มีปลั๊กไฟ มี มิเตอร์นะครับแล้วก็สวิตช์ไฟสามารถเปิดปิดได้เลยนะครับอันนี้ร้านขายของสำหรับ นั่งขายบนรถนะครับขายได้ทุกอย่างนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้าจะเลือกขายอะไรนะครับ มาชม คันต่อมากันนะครับคันนี้เลยนะครับ ลูกค้าผมนะครับนำรถคันนี้เอาไปสำหรับออกบูธกิจกรรมด้วยแล้วก็ขายของด้วยตู้นี้จะเป็นตู้โชว์สินค้านะครับซึ่งเป็นกระจกนะครับแล้วก็เป็นกรอบอลูมิเนียมสีขาวเห็นไหม ครับสวยแต่อันนี้คือป้องกันลายไว้นะครับกันลายไว้ให้ลูกค้าไปแกะเองนะครับ ก็จะเป็นตู้แบบเดียวกันแต่ต่างกันแค่ ตัวนี้ตัวเดียวนะครับก็เป็นตู้ปีกนกเปิด3ด้านหลังคาเหลี่ยมมีบันได มีแหลกมีไฟ LED 4 ดวงมีตู้ไฟนะครับ นี่เป็น รถ ขายสินค้า เป็นรถขายสินค้าที่แบบว่าขายอะไรก็ได้นะครับที่เราคิดว่าเป็นกิฟต์ช็อป เป็นอุปกรณ์น่ารักน่ารักแต่ร้านเนี้ยที่ลูกค้าเอาไปเนี่ยเอาไปขายมือถือ แล้วก็ออกบูธด้วยนะครับ พื้นปูอลูมิเนียมล้างสไลด์ตัวเคาน์เตอร์ได้นะครับ ช่องเก็บของมีให้นะครับ ก็ประมาณนี้ครับสำหรับ2ร้านที่บาสนำมารีวิวให้ลูกค้าดูนะครับเป็นโปร 14,900 บาททั้ง2ร้านเลยนะครับอยู่ที่ว่าลูกค้า จะใช้แบบไหนนะครับสามารถแจ้งบาสได้เลยว่าจะเอาไปขายอะไรนะครับเดี๋ยวบาสจะช่วย ออกไอเดียนะครับในการค้าขายเนาะโอเคสำหรับคลิปนี้บาสก็ ขอลาไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแล้วก็กด Subscribe ให้บาสด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บาสทำคลิปต่อไปต่อนะครับสำหรับวันนี้บาสขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ